วันนี้มีใครอยากฟังเรื่องผีบ้างครับ
นุ้ยเอาดิ น่ากลัว
อยากฟังใช่ไหมเดี๋ยวเขามีเปิดให้เพราะวันนี้ดีน่าเป็นคนเล่า
ใช่
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยเหี้ยขน
ยัง
ยัง
ลุกไปหมดเลยอ๋อ ยังไม่ได้เล่าเลยเหรอ
ยัง ฮะ
โอเคโอเคโอเค
นึกไม่ออกก็แกล้งบ้าไปเลย
มา ตั้งใจฟัง
แก แกล้งบ้าไปก่อน
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ก็ สวัสดีคุณผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับวันนี้เข้ามาฟังกันหลายหมื่นคนเลยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับรายการคืนจันทร์มาทำไมนะครับเป็นรายการที่เรา เพิ่งคิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าไม่รู้อะไรอยู่ดีก็อยากจะเล่าเรื่องผีกันครับแล้ววันนี้เราก็หยิบแขกรับชม
<laughs> หยิบเลยนะ <laughs>
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาหนึ่งท่านด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าชื่อเสียงเรียงนามชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อแมวดำครับ
คุณแมวดำนะครับแหมชื่อคล้ายกันเลย
ชื่ออะไรครับ
พิธีกรก็ชื่อแมวขาวนะครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ก็ได้ยินมาว่าวันนี้คุณแมวดำมีเรื่องจะมาเล่าหลายเรื่องเลยใช่ไหมครับหรือว่าวันนี้จะปล่อยแค่เรื่องเดียว
วันนี้จะปล่อยแค่เรื่องเดียวก่อนครับ
แล้วไปปล่อยวันอื่นอีกทีนึง
ใช่ครับ
ก็
ก็
ผิดคีย์เหรอ
ก็เดี๋ยวเอาพ่นทำไม อุตส่าห์หยุดได้ โอ้ยอุตส่าห์หยุดได้ เจอเฮ้อไปทีเดียวกูปิ้นเลย เอาเข้าเส้นจัด
บอกเลยนะรายการอะประมาณ3 ชั่วโมงอะนั่งหัวเราะไปแล้ว2 ชั่วโมงครึ่งไอ้สัตว์เราครึ่งชั่วโมง
ดึงสติทุกคนนะครับอย่าเพิ่งหัวเราะกันแม่ตอนนี้ขำกระจายเลยรายการผี
ดึงของตัวเองไปนั่นแหละไม่ต้องดึงของคนอื่นหรอก
เดี๋ยวยังไงเริ่มเลยดีกว่าครับคุณ
ตลกจนไม่รู้แล้วว่าเป็นรายการผีอะ
ไม่รู้ว่าเป็นรายการผีนะครับคุณชื่อแปลกๆไม่หา <laughs> เก็บไว้เล่นม้วนหน้าแล้วกัน <laughs> อย่าพ่น
มันเหนื่อย
มันอันตรายนะหมดเวลาสนุกแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอฟังคุณแมวดำเล่าเรื่องผีก่อนเลยครับเรื่องแรกที่จะเล่ามีชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ชื่อเรื่องว่าผีจ้าหนีข้าทำไม
<laughs> ไม่ได้คิด
ไม่ตรงไม่เตรียมสคริปต์ไม่มีไอ้เหี้ย
แม่ ชื่อเรื่องค่อนข้างที่จะ deep dark นิดนึงนะครับ คนฟังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับ
เอ้าถามผมทำไม <laughs> ผมไม่ใช่คนเล่า ก็วันนี้ผมจะมาเล่า
ไม่ใช่
<laughs> เรื่องของคุณแมวดำเรื่องแรกชื่อเรื่องอะไรครับ
ชื่อเรื่องว่า ผียืนอยู่ตรงนั้น
รู้ แหม่ เอาไปหลายช็อตเลยนะแต่เรื่อง เอาตายเลยนะ ถ้าคุณแมวดำพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
ต้องบอกก่อนครับว่าใครที่ไม่ชอบฟังเรื่องผีอะไรแบบนี้ขอให้ปิดไปก่อนเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากนะครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมใครไม่ชอบปิดและออกได้เลยนะครับ
ออกไปเลย <laughs> ไม่อยากฟังขนาดนั้นเลย โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าเลยนะครับคือเรื่องมันก็มีอยู่ว่า คือผมปิดไฟนอนแล้วผมเห็นผียืนอยู่หน้าเตียงผมครับ
ไม่ เรื่องก็ประมาณนี้เหรอครับ
ใช่ครับเรื่องประมาณนี้ครับ
ไม่
ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับชื่อเรื่องด้วย
ต้องบอกก่อนว่าเรื่องที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้พลังงานเยอะนะครับ เพราะงั้นผมขอกลับบ้านไปนอนพักแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ากูคุยใครเนี่ย
ไม่ ก็ตั้งใจฟังอยู่ไง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ ชวนขนลุกได้มากเลยนะครับ ปวดขี้ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนก็ <laughs> ยังไงวันนี้คืนจันทร์มาทำไมนะครับต้องขอกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านไปด้วยนะครับ คืนนี้ก็รับประสบการณ์การเจอผีกันไปแบบเต็มอิ่มเลยนะครับโดนไปเต็มคาราเบลนะ
ครับ
<laughs> คุณแมวดำครับแผ่วเลยนะครับ ครับ เข้าใจครับเจอมากับตัวเราเองมันก็ต้องกลัวบ้าง
จริงๆแล้วเรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้พอก่อนดีกว่าครับเก็บไว้เล่าวันจันทร์หน้าดีกว่า
โอเคครับเพราะว่าวันนี้ผม เหนื่อยแล้ว
ใช่ครับเล่าเรื่องเหนื่อยมาก
เล่าเรื่องเหนื่อยมากก็ลากเรื่องเหนื่อยมากวะดิDiscord สามารถตบมุกให้เราได้แล้วนะครับ
อุ้ยเหี้ย ตกใจ
เดี๋ยวไว้เจอกันวันจันทร์หน้าครับกับเรื่องราวร้อนๆแบบนี้ได้ที่ช่องทาง Wavezy เลยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายครับ